สวัสดีครับ แนวแซบอีสานในต่างแดน มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมา ปิ้งปลาแดกครับ ปิ้งปลาแดกหรือว่าหมกปลาแดกครับ สิเอิ้นปิ้งเอิ้นหมกก็แล้วแต่นะครับเนาะนี่ปลาแดกปุกนี่ก็ซื้อมา ในราคา สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ครับ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เช็คก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบพุ่นเด้อครับพี่น้อง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทไทยพุ่นเด้อ เป็นปลาแดกปลาช่อนครับ ปลาแดกปลาคอเฮาครับ ได้สี่ตอนพี่น้องโอ้ย หมกไป สามตอนครับ ตอนก็บ่ใหญ่ดอก คิดอยากนะพี่น้อง ใส่ปิ้งปลาแดกหอมๆบักพริกหน่วย ผักหลายๆ ข้าวเหนียวร้อนๆจั่งซี้โอ้ย ครับ มาใส่ใบตองครับใส่สามชั้นพอครับ ใบตองกับใบตองกล้วยบ้านเฮานี่ละ เอามาแต่บ้านพุ่นถือมานำครับ นี่ก็ห่อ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 ก็บ่งามดอก นี่โอ้ยใส่ได้อยู่เห็นว่าก็ได้ นี่ครับ มา เสียบเสียบไว้ครับไปเอาไปปิ้ง จาก หมกปลาแดกก็เป็นปิ้งปลาแดกเด้อบัดนี้เอาอ้ายเพิ่นย่าง ย่างหมูครับไว้นะ ระหว่างที่เราปิ้งอยู่เราก็มาซอยหอมทาครับเออหอมไหม หอมแดงเด้นี่บ่แม่นหอมหัวใหญ่เด้อพี่น้อง ใหญ่คัก ซอยซอยครับ หอมหอมแดงน้อยแพงครับก็เลยเอาหัวใหญ่หัวเดียวพอ มีแต่แนวแพงๆครับ พวกผักพวกอันนี้ ซอยซอยครับ หัวจักบาทอยู่ผมซื้อมาหัวหนึ่งก็ลืมเบิ่งราคาคือกันเอาซอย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 ครับ นี่น้อยโพดละมั้ง เอาเอายังบ่แล้วอีกเอา พอครับเอาไว้ก่อน ซอยหอมซอยพริกตัวบาดนี้ นี่พริกก็ซื้อมา โอ้ยบ่พอขีดดอกพี่น้อง สิบสองเช็คครับ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบพุ่น ถุงน้อยๆ ทำถุงละสิบบาทบ้านเฮานะมาอยู่นี่แล้วป๊าดพริกแพงครับ พริกข่า ข่านี่โอ้บักอย่างแพงเลย ข่าสด เอากับบักนาวครับบักนาวก็หน่วยบักใหญ่หนึ่งเลย ใส่เพียงเดียวพอ เอาในออกก่อน มาแล้วครับบาทนี่ หอมห่วยๆมาแล้วโอ้อายทวนๆครับ ปลาแดกปิ้งครับโอ้โห อายทวนๆเลย อือหือ หอมบ่พี่น้อง ฮ้อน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  ดมเบิ่ง อื้อหือหอมห่วยๆเลย อันนี้ก็สิเป็น ห่อเบรกเนาะครับเนาะ ห่อไปกินอยู่สวนยามเช้าครับ ครับลุกมาปิ้งแต่ตีสี่พู้นเด้อปิ้งปลาแดกซื่อๆนี่ นึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินครับตื่นแต่เช้ามา บ่มีไผเฮ็ดให้กินเด้ออยู่ ไกลบ้านต่างเมือง อยากหยังก็เฮ็ดกินเอาครับพี่น้อง นี่โอ้เหลือเอาเยาะหนึ่ง มาใส่ผงนัวสักหน่อยครับ มาแต่ไทยแลนด์นี่เนี่ย งับเคียงนี้ก่อน มาครับนี่ใส่พริกใส่หอมที่เราซอยไว้ครับ ใส่ลงไป นี่บักนาวครับบักนาวอื้อหือน้ำลายแตก มันจะ ส่งเครื่องไปเลย คนๆให้เข้ากันครับ โอ้ยน้ำลายแตกเลยพี่น้อง หอมห่วยๆใส่ผักได้หลายผักสดเนาะ อ่าบาดเนี่ยข้าวฮ้อนๆเลยนึ่งใหม่ๆครับ คำใหญ่ๆเลย จ้ำเบ๊ะๆลงไป นี่อื้อหืออ่ำ อื้อหือ เยี่ยมสุดยอดเพิ่นว่า โอ้ยบักอันนี้มันคือเฮ็ดแนวกินแซ่บแท้เพิ่นก็ว่าแหล้วเนาะ นี่ครับเอาเอาอีกจักคำเบิ่งก่อนนะ โอ้ยสิบ่อิ่มก่อนบ่เนาะอื้อ นัวๆเลย